บ่มีเรามีดเรามี
ดูนี่
อะไร
ดูนี่
ดูนะ
ดูนี่ มาดูนี่
ดูอีหยังมัน โอ้
ดู
มื้ออื่นน่ะก็คือสิดอกใหญ่กว่านี้เนาะ
เราง่ายแล้ว
เออ
คนบ่ไปเก็บ ไหนดูอะไร ฮะ
ข่อยปกไว้ก็น่าสิใหญ่
ไหน ไหนไหนไหน ดูอีหยัง ฮะ ฮะ ไป นี่เหรอ
จะตัด
มันกินไม่ได้แล้วทิ้ง ทิ้งไป นั่นมันติดแล้วมันติดแล้วมันติดแล้วนั่น
ถ้าอันติดเอามาให้เราหน่อยยัน
เอาทิ้งก็ได้บักแตนนี่
แล้วก็เธอตัดให้เราติด
อู้ยหกนี่
ถ้าไม่ติดเอามาให้เรา
มันติดแล้ว
ด้วย
เฮ้ยแอน
เธอหาให้เราอย่าให้มันเห็น
ฮะ ยังแม่
มันติดแล้วมันเสียแล้ว
เราจะไปขี้ก่อน
เออ
ไม่เอาแบบนี้ต้องเอาแบบเห็ดแบบนี้
มันติดแล้วจกลงไปดู
เธอท่านเธอตัดเล่นๆนะ เธอต้องหาเห็ด
นั่นมันติดแล้วมันแข็งมันเบื่อแล้วลูก
อ่ะ
ทิ้งทิ้งแช่ มันแช่แล้วลูกมา
ได้มา
เรียกดอกตะมุตะมิเนาะพี่ต้อมเนาะ
ไม่ได้มันเสียแล้วนั่นน่ะ
ถ้าเธอรอก่อน ก็ได้
โอ้ยบอกว่ามันเสียแล้วที
เราขี้ก่อน เราขี้ไม่นานด้วย
เสียแล้วมันเป็นแก่นนะ
อันนี้เรา
สนามบินสงสัยคนเต็มหมดแล้วนะ
มาเอาเห็ดมาด้วย เอาไปล้าง เร็วเอากันไกรตั้งไว้
เราอยากลองไปหาดูแต่เราไม่ เคยได้ เราก็อยากลองนะ
ไปเลย
ไปแก่จริงนะไป ไป
จะไปกับเรา
ตรงนั้นก็น่าจะออกเยอะ
ไปล้าง
ไป
ตรงที่เราไป
ไม่ได้
เนาะ ข้างบ้านร้างนั้น
โอเคเธอ
ยากทั้งมึงเถอะเนาะอีเนาะ
ถ้าได้เห็ดแล้วเธอวิ่งเอามาให้เรานะแล้วก็เราจะทำที่ล้างไว้อยู่
เด้อมาซอยตัดขาเห็ดจ้า เห็ดเสม็ดหรือเห็ดยูคา
โอ้ยมันร้อนมึงแม่ มามามาร้อนมาร้อนมา
สมิธโอ้ยก็บอกไปเลยว่ายินมิด
ร้อนร้อน
เห็ดเม็ดแต่ไม่เม็ดทางใต้ บ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดยูคา
ตาย
แม่อะไรสดบ่
นะ มันเฮ็ดเฮ็ด
ดอกกำลังงามตะมุตะมิ
มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มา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  มาเร็ว มาเร็วมาเด้อ มา แดดนี่แม่มื้อนี้เนาะ จังมื้อนี้เถอะ
ไอ้โทษมาก
หลายแบบอย่างคักจ้า
ฮัลโหลครับ
มาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหลครับ ครับ นี่ไว้ครับ เอาย่าจะพูด
ฮัลโหล
เสียงคือไหนเลย
ฮะเอ็มอยู่